สวัสดีครับสำหรับเรื่องเล่า Hashtag ในวันนี้ขอเสนอตอนความเข้าใจผิดยอดนิยมของ Covax โดยโครงการ Covax นี้ถูกจัดตั้งในเดือนเมษายนปี 2020 ภายใต้การนำขององค์กรอนามัยโลก เพื่อที่จะสนับสนุนและพัฒนาในการจัดซื้อและจัดส่งวัคซีนโควิด-19 ไปให้ทั่วทุกมุมโลก โดยข้อที่ 1 ไทยจะได้รับวัคซีนฟรีเมื่อเข้ากับโครงการ Covax เหมือนประเทศเพื่อนบ้าน คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดไทยเข้าร่วมโครงการ Covax แล้ว ประเทศไทยไม่รับวัคซีนฟรีเหมือนประเทศเพื่อนบ้านอย่างแน่นอน ส่วนข้อที่ 2 การที่ไทยเข้าร่วมโครงการ Covax แล้ว จะทำให้เราต้องจ่ายเงินซื้อวัคซีนในราคาที่สูงกว่า คำตอบก็คือมันไม่จริง โดยโครงการ Covax เป็นการร่วมมือระหว่างองค์กรอนามัยโลก องค์กรพันธมิตรเพื่อวัคซีน กลุ่มพันธมิตรร่วมมือด้านนวัตกรรมเพื่อรับมือกับโรคระบาด โดยจุดมุ่งหมายเพื่อการเข้าถึงของวัคซีนของกลุ่มประเทศด้อยพัฒนา โดยที่ทั้ง 3 องค์กรนี้มีอำนาจต่อรองค่อนข้างสูง และได้สั่งซื้อวัคซีนจากบริษัทอื่นๆ ถึง 2,000 ล้านโดส ก็ไม่มีเหตุผลเลยนะครับว่าทำไมวัคซีนที่ซื้อผ่าน Covax มันจะแพงกว่า ถ้าเกิดลองคิดง่ายๆกันดูนะครับว่าองค์กรอนามัยโลกรับรองวัคซีน 9-10 ชนิด และองค์กรอนามัยโลกต้องการสั่งซื้อวัคซีนถึง 2,000 ล้านโดส ถ้าเกิดเราลองมาถัวเฉลี่ยกันดู เราจะตกว่าในแต่ละยี่ห้อ องค์กรอนามัยโลกจะสั่งมากถึง 200 ล้านโดส จำนวน 200 ล้านโดสนี้ จะได้ราคาที่ถูกกว่าที่สั่งเพียงแค่ 20 ล้านโดสนั้นอย่างแน่นอน ถ้าเกิดลองยกตัวอย่างง่ายๆดู ถ้าเกิดเราไปซื้อสินค้าที่แมคโคร ซื้อสินค้ามายกแพ็คหนึ่ง กับเราไปซื้อสินค้าที่เซเว่นมาเพียงแค่ 1 ชิ้น สินค้าตัวไหนจะมีราคาที่แพงกว่ากัน ข้อ 3 ไทยจะไม่สามารถเลือกยี่ห้อวัคซีนเองได้ ในความเป็นจริงแล้ว ประเทศยากจนจำนวน 92 ประเทศ ที่ได้รับวัคซีนจากโครงการ Covax นี้ไม่สามารถเลือกวัคซีนเองได้ เพราะว่าได้รับฟรี แต่วัคซีนที่โครงการ Covax นำมานี้คือวัคซีนที่ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกแล้วเท่านั้น ส่วนของประเทศไทย ในฐานะที่เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง จะต้องเสียเงินซื้อวัคซีนจาก Covax โดยการทำสัญญาอยู่ 2 แบบก็คือ สัญญาแบบผูกมัด และสัญญาแบบมีตัวเลือก โดยที่แบบที่ 1 สัญญาแบบผูกมัด คือเราจะต้องจ่ายเงินมัดจำไม่ใช่ค่าธรรมเนียมแบบที่หน่วยงานรัฐบาลเคยออกมาพูด อย่างเช่น ในจำนวน 1 โดส เราต้องจ่ายค่ามัดจำ 1.6 ดอลลาร์สหรัฐ บวกกับหนังสือค้ำประกันมูลค่า 8.9 ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 โดส เพราะฉะนั้นใน 1 โดส เราต้องจ่ายเงินมัดจำจำนวนถึงโดยประมาณ 9 เหรียญ 50 เซนต์ ในกรณีที่ไม่สามารถเลือกวัคซีนได้ แต่ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไม่สั่งซื้อวัคซีนในราคาที่สูงกว่า 21 ดอลลาร์ได้ ถ้าเกิดเป็นสัญญาในข้อที่ 2 คือสัญญาแบบมีตัวเลือก เราจะจ่ายเงินมัดจำเป็นเพียงแค่ 3 เหรียญกับอีก 10 เซนต์เท่านั้นต่อโดส โดยไม่ต้องวางหนังสือค้ำประกัน และสามารถเลือกยี่ห้อวัคซีนไหนก็ได้ในโครงการของ Covax ดังนั้นต่อให้ไทยเข้าร่วมสัญญาแบบผูกมัด เราก็สามารถระบุไว้แต่ต้นสัญญาว่า ถ้าเกิดวัคซีนตัวไหนที่มีราคาแพงกว่า 22 เหรียญ ไทยก็จะไม่สั่งซื้อ แต่ในราคาปัจจุบันของไฟเซอร์อยู่เพียงแค่ 20 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโดสเท่านั้น และถ้าเกิดเข้าร่วมสัญญาแบบมีตัวเลือก ซึ่งหลาย ๆ ประเทศก็ใช้สัญญาแบบนี้อยู่ เราก็สามารถเลือกวัคซีนที่เราต้องการได้ทุกยี่ห้อ ข้อ 4 Covax ไม่ได้มีวัคซีนจำนวนมากสำหรับส่งมาในประเทศไทย ถ้าเกิดไทยสั่งเองจะได้ปริมาณวัคซีนในจำนวนที่มากกว่า ซึ่งความเป็นจริงแล้ว Covax ไม่ได้จัดหาวัคซีนให้กับ 100% เต็ม ของจำนวนประชากรของทุกประเทศ แต่ตั้งเป้าหมายว่าเพียงแค่ 20% เท่านั้น เพื่อเป็นการกระจายความทั่วถึงของประชากรของทุกประเทศ แต่สำหรับประเทศไทยที่มีรายได้ปานกลาง Covax จะช่วยกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีน ซึ่งน่าเป็นหลักการสำคัญที่รัฐบาลละเลยมาโดยตลอด ยกตัวอย่างเช่นว่า ไทยจะสั่งซื้อแอสตราเซเนกาจากบริษัทแอสตราเซเนกาจำกัดจำนวนถึง 61 ล้านโดส แต่แอสตราเซเนกาจำกัดประกาศออกมาว่าเพื่อเป็นการกระจายความทั่วถึงของวัคซีนแอสตราเซเนกาจำกัดจะส่งให้กับทุกประเทศไม่เกินเพียงแค่ 30 ล้านโดสเท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดไทยเข้าร่วมกับโครงการ Covax และสั่งซื้อผ่านโครงการ Covax อีก 10 ล้านโดส โดยระบุเป็นยี่ห้อของแอสตราเซเนกาแปลว่าไทยจะได้รับวัคซีนจากแอสตราเซเนกาจำกัด 30 ล้านโดส และไทยจะได้รับวัคซีนจาก Covax ยี่ห้อแอสตราเซเนกาอีก 10 ล้านโดส เท่ากับไทยจะได้รับวัคซีนของแอสตราเซเนกาถึง 40 ล้านโดส และเราก็มาดูข้อเท็จจริงกันบ้างนะครับ อย่างในประเทศมาเลเซียได้สั่งซื้อแอสตราเซเนกาจาก Covax 6,400,000 โดส และได้รับมาแล้ว 830,000 โดส และมาเลเซียได้สั่งซื้อกับแอสตราเซเนกาโดยตรงถึง 6,400,000 โดส และได้รับมาแล้ว 580,000 โดส ส่วนในอินโดนีเซีย สั่งซื้อแอสตราเซเนกาจากโครงการ Covax 104 ล้านโดส และได้รับมาแล้ว 11,700,000 โดส ส่วนอินโดนีเซียได้สั่งซื้อกับบริษัทแอสตราเซเนกาโดยตรงจำนวนถึง 50 ล้านโดส และได้รับมาแล้ว 4 ล้านโดส อย่างในประเทศฟิลิปปินส์ที่สั่งซื้อแอสตราเซเนกาจากโครงการ Covax 44 ล้านโดส และได้รับมาแล้ว 4,600,000 โดส ส่วนประเทศฟิลิปปินส์ได้สั่งซื้อกับบริษัทแอสตราเซเนกาโดยตรงถึง 17 ล้านโดส และได้รับมาแล้ว 1,100,000 โดส ส่วนในประเทศเวียดนามที่สั่งซื้อแอสตราเซเนกาจากโครงการ Covax ถึง 38,900,000 โดส และได้รับมาแล้ว 2,500,000 โดส ส่วนเวียดนามเองก็ยังได้สั่งซื้อจากแอสตราเซเนกาโดยตรงถึง 30 ล้านโดส แล้วได้รับมาแล้ว 1,400,000 โดส ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการเข้าโครงการ Covax เป็นการช่วยกระจายความเสี่ยงและยังเพิ่มการเข้าถึงวัคซีนแอสตราเซเนกาให้กับ 4 ประเทศนี้จริงๆ นี่ยังไม่นับโอกาสที่รับวัคซีนยี่ห้ออื่นๆอีก นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมแอสตราเซเนกาเองเคยแนะนำให้รัฐบาลเข้าร่วมโครงการ Covax ตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2563 แต่ไทยก็ปฏิเสธการเข้าร่วม ข้อที่ 5 ติดขัดในข้อกฎหมายที่ไม่สามารถสั่งซื้อวัคซีนล่วงหน้าได้ โดยมีความเสี่ยงว่าที่จะไม่ได้รับของในพรบการจัดซื้อจัดจ้างปี 2561 แต่เรามีทางออกคือพรบความมั่นคงทางวัคซีนแห่งชาติในปี 2561 เช่นเดียวกัน โดยใช้อำนาจของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อการจัดซื้อวัคซีนล่วงหน้า โดยมีความเสี่ยงว่าจะไม่ได้รับของ ซึ่งกระทรวงเองก็เคยทำแบบนี้โดยการขอครม.ในการสั่งซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาล่วงหน้าถึง 26 ล้านโดส ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งตอนนั้นในการทดลองเฟส 3 ยังไม่มีขึ้นเลย แต่ไทยก็ได้สั่งจองวัคซีนมากถึง 60% ของราคาวัคซีน ซึ่งไทยก็ได้จ่ายเงินค่าจองมัดจำวัคซีนนี้มากถึง 60% ของราคาวัคซีน ซึ่งในขณะที่ Covax จ่ายเพียงแค่ 33% ของราคาประเมินเท่านั้น แต่ถ้าเกิดทำสัญญาแบบมีตัวเลือก เราก็จ่ายเพียงแค่ 16% จึงเป็นที่น่าสงสัยว่าทำไมเราสามารถสั่งจองวัคซีนแอสตราเซเนกาได้ถึง 26 ล้านโดส และจ่ายเงินมากถึง 60% แต่ในกรณีของ Covax ที่เราต้องจ่ายเงินมัดจำน้อยกว่าเพียงแค่ 33% หรือแค่ 16% เท่านั้น แต่เรากลับไม่สามารถทำได้ และข้อ 6 ถ้าเกิดสั่งซื้อวัคซีนของ Covax แล้ว จะไม่สามารถซื้อเอง หรือต้องรอจากวัคซีนของ Covax เท่านั้น ซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริงเลย เพราะ Covax ระบุไว้อย่างแน่ชัดอยู่แล้วว่า จะสั่งจองวัคซีนของ Covax ได้ไม่เกิน 20% ของจำนวนประชากร และถ้าเกิดข้อความนี้เป็นจริง คงต้องมีประเทศอื่นๆนี้ออกมาโวยวาย เพราะจำนวน 80% ที่เหลือก็เป็นจำนวนประชากรที่หลายล้านคน แล้วมาดูข้อกำหนดของโครงการ Covax นี้นะครับ โดย Covax ได้ระบุว่าการลงนามในสัญญาฉบับนี้ไม่เป็นข้อผูกมัดไม่ให้ผู้ซื้อไปทำสัญญาซื้อผลิตภัณฑ์เดียวกันกับจากทางอื่น แล้วเรามาดูคอมเมนต์ที่น่าสนใจในโลกโซเชียลกันบ้างนะครับ ดูอย่างประเทศภูฏานสิที่เข้าร่วมโครงการ Covax ที่คนในประเทศฉีดไปแล้วกว่า 90% และฉีดโดส 2 เพียงแค่ 1 วัน ผู้ใหญ่ได้โมเดอร์นา เด็กได้ไฟเซอร์ การจัดการที่ดีของรัฐบาลแบบนี้สิที่ต้องการ ด้วยภูมิประเทศที่หลากหลาย จึงมีอาสาทั้งเดินเท้า และใช้เฮลิคอปเตอร์ เพื่อเข้าไปฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก ทำไมประเทศเราถึงดูแย่กว่าภูฏานอีกล่ะ และในคอมเมนต์ถัดมารัฐบาลให้เหตุผลว่าที่ไม่เข้าร่วมโครงการ Covax นี้เพราะมีค่าใช้จ่ายที่สูง แต่ค่ารักษาพยาบาลกับค่ายาที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ต่อคนสูงกว่าค่าวัคซีนอีกตั้งกี่เท่าก็ไม่รู้ ทำไมรัฐบาลถึงคิดไม่ได้นะ แล้วมาดูคอมเมนต์สุดท้ายกันนะครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไร การตัดสินใจที่ไม่เข้าร่วมกับโครงการ Covax เพราะมีค่าใช้จ่ายที่สูง แต่วัคซีนจีนที่มีราคาที่แพงกว่า ซื้อแล้วก็ยังซื้ออีก ซื้อมันก็ไม่ได้ผลอะไรกับสายพันธุ์ใหม่ๆ วัคซีน mRNA ก็สั่งไปแค่พอหอมปากหอมคอ กว่าจะได้มาก็ปลายปี ส่วนแอสตราเซเนกาก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็จะปล่อยให้ประชาชนติดเชื้อตายอย่างนี้อีก 2-3 เดือนหรืออย่างไร ส่วนเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ข้างล่างคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ